สวัสดีค่ะ ร้าน babysmile.com นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าเตียงสระผมเด็กนะคะ เหมาะสำหรับเด็กอายุ 5 เดือนถึง 12 ขวบนะคะ เตียงสระผมเด็กมีที่นั่งให้รองนะคะ ถ้าเด็กตัวใหญ่หน่อย ปรับให้มันอยู่ข้างล่าง ถ้าเด็กตัวเล็กหน่อย เลื่อนขึ้นมาอยู่ข้างบนได้ค่ะสำหรับที่รองคอของเรานะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ค่ะ แล้วก็ที่รองนุ่มค่ะ วัตถุดิบนะคะเป็นพลาสติกอย่างดีค่ะ แข็งแรง แล้วเวลาเก็บนะคะไม่ยากเลยค่ะ แค่ถอดที่นั่ง รองนะคะ ออกแล้วก็พับข้างหลัง แค่นี้ค่ะ ก็สามารถเก็บได้แล้ว